เซลล์พี่กุ๊ก
พี่กุ๊กกุ๊กค่ะ
คุณกุ๊ก
พี่กุ๊กครับผม
เซลล์พี่กุ๊กกันเองมากเลยครับผมแล้วก็พอเข้ามาในออฟฟิศบริการแบบ ฉันพี่น้องเลยเหมือนญาติเข้ามาโดยที่แบบทำให้เราแบบไม่เกรงไม่อะไรสักอย่างคือการบริการเขาสุดยอดจริงๆครับผม
ได้รับการแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือจากเซลล์กุ๊กกุ๊ก รู้สึกพอใจมาก กับการช่วยเหลือของเซลล์
เซลล์กุ๊กนะคะคือดีมันดีมากเลยคือตาม งานดีมากเลยค่ะบริการดีมากทุกอย่างเลยค่ะเต็นท์พิสารนะคะบริการถูกใจมากเลยแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะ
มาซื้อกับพี่กุ๊กนะครับจะบริการเรื่องเอกสารจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับผมซื้อมาตั้งแต่คันแรกจนคันที่5นะครับผมไม่มี ที่ผิดหวังเลยพี่กุ๊กคอยดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้เราได้รถง่ายครับผมแล้วก็เรื่องจัดไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องการดูแลทุกอย่างสามารถทำให้เราได้รถดังที่เราตั้งใจไว้นะครับผม
เซลล์ที่ประทับใจที่สุดคือพี่กุ๊กกุ๊กค่ะ บริการต้อนรับดีมากค่ะ คันแรกก็ดีค่ะ รอบสองก็ดีค่ะ เพราะเอกสารพี่เขารวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ พี่กุ๊กกุ๊กเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็อยากให้พี่ต้อยบอกความรู้สึกหน่อยว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการที่วิสารออโต้คาร์แล้วก็ซื้อกับเซลล์ท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะ เซลล์กุ๊กค่ะ บริการดีสุดยอด เอกสารเดินไวมาก
ค่ะแล้วก็ของพี่ต้อยนี่คือทำงาน
ค่ะ รับเหมาก่อสร้าง
ก่อสร้างนะคะก่อสร้างก็ออกรถได้นะคะออกแบบง่ายๆสบายๆเลยขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ